สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 65 นะครับ เป็นงวดวันจันทร์ที่ 4 นะครับกรกฎาคม 65 นะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขสูตร2ตัวตรงนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม เป็นนอยละ2สูตรนะครับไปกับบนล่างนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมี 71 17 57 75 เด่น5วิ่ง7นอยปกตินะครับ56 65 16 61เด่น1วิ่ง6นอย VP นะครับ จะมี 41 14 60 06 เด่น4วิ่ง0ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับ ไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ